บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับเรื่องราวของน้องโรฮานาเบนตีอับดุลลอฮ์นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็ได้สัมผัสกับการอ่านข่าวนี้แล้วนะครับเนื่องจากน้องโรฮานาเบนตีอับดุลลอฮ์เนี่ยนะครับตอนที่อายุสองเดือนนะครับท่านถูกแม่ของเขานะครับซึ่งเป็นคนรับจ้างมาทำความสะอาดนะครับที่บ้านครูของคนที่เชื้อเชื้อสายจีนท่านหนึ่งนะครับ อ พอมาทำงานที่กับครูคนนั้น นะครับสุดท้ายก็ท้องพอคลอดออกมาสองเดือนนะครับ แม่ของเขาก็กลับไปนะครับก็คือเป็นคนอินโดนีเซียก็กลับไปแล้วก็ทิ้งลูกไว้กับครูคนนี้นะครับ ครูเชื้อสายจีนคนนี้เนี่ยอายุแปดสิบสามปีนะครับ ท่านเองเนี่ย หลังจากที่ทราบว่าตนเองจะต้องดูแลเด็กคนนี้นะครับก็เลยตั้งชื่อว่า โรฮานาบินตีอับดุลลอฮ์เป็นชื่อที่เพราะมากนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับพยายามที่จะใส่ใจ น้องโรฮานาคนนี้ตั้งแต่เล็กจนจนเติบใหญ่ นะครับให้การศึกษาที่ดีพยายามที่จะให้น้องโรฮานานั้นอยู่ในคันลองของศาสนานะครับเวลา ช่วงเดือนรอมฎอนก็จะปลุกน้องโรฮานาเนี่ยนะครับมากินซะฮูรนะครับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนกับคนที่นับถือศาสนาอิสลามทั่วไปนะครับให้น้องโรฮานาได้ละหมาด ครบห้าเวลาได้เรียนหนังสือศาสนานะครับวันนี้น้องโรฮานาเบนเตียอับดุลลอฮ์คนนี้นะครับได้มีอายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วโตเป็นสาวแล้วนะครับก็ถือว่ามีรูปโฉมที่สวยงามนะครับ แต่ด้วยข่าวของน้องเขาเนี่ยนะครับเรื่องราวของครูคนนี้เนี่ยนะครับถูกเปิดเผยในสังคมมาเลเซียนะครับทำให้ทางการมาเลเซียเองก็ได้มอบคุณแม่ดีเด่นให้กับ คุณยายท่านนี้วัย แปดสิบสาม ปีนี้นะครับเพราะได้เลี้ยงดูเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ได้แยกแยะในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบผู้ศรัทธาให้กับน้องโรฮานาท่านนี้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เป็นเกียรติจากของยายท่านนี้เนี่ยนั่นก็คือ เอ่อ เขาได้รับมอบนะครับคุณแม่ดีเด่นจากสุลต่านของสหพันธรัฐมาเลเซียนะครับเป็นมาจากพระราชาธิบดีของมาเลเซียนั่นเองนะครับนี่คือเป็นเกียรติ ที่ทางมาเลเซียนั้นได้มอบให้กับคุณยายวัย แปดสิบสาม ปีนี้ซึ่งเป็นพี่น้องต่างศาสนิกที่ดูแลเด็กทารกนะครับที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับให้อยู่ใน คันลองของศาสนาอิสลามนะครับนี่คือเรื่องราวที่อยากจะบอกกล่าวให้พวกเรานั้นได้เข้าใจไปด้วยกันนะครับว่าในสังคมบ้านเราเนี่ย เราเองเนี่ยมีลูกที่ไม่ได้ถูกทอดทิ้งอย่างใด นะครับเราไม่เรามีลูกตามปกติลูกเราก็ไม่ได้ถูกทิ้งเลยนะครับอยู่ในมือเราเหตุไฉนเรานั้นไม่ให้ลูกของเรานั้นเรียนรู้ศาสนามีความเคร่งครัดศาสนายิ่งกว่านะครับฉะนั้นเป็นการเปรียบเทียบเช่นกันนะครับฉะนั้นอยากให้พวกเราได้ฟังข่าวนี้แล้วเนี่ยให้เรามีความรู้สึกว่าในเมื่อคนต่างศาสนิกเขาดูแลเด็กมุสลิมได้ถึงขนาดนี้เราเองเนี่ยนะครับเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามเองเราก็ต้องเพิ่มพลังในการที่จะเลี้ยงดู ลูกของเราที่เป็นมุสลิมเดิม อยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวเราเองก็เป็นมุสลิมที่มีโอกาสในการ ที่จะเรียนศาสนาต่างๆได้มากมายกว่านะครับสามารถที่จะทำให้ลูกๆของเรานั้นเป็นเด็กดียิ่งขึ้นด้วยนะครับนี่คือตัวอย่างของเรื่องราวของ คนแก่ คุณยายวัย แปดสิบสาม ปีนะครับเชื้อสายจีนเป็นพี่น้องต่างศาสนิกที่ดูแลเด็กทารกสองเดือนจนเติบใหญ่ ยี่สิบสอง ปีนะครับให้อยู่ในแนวทางของ ศาสนาอิสลามนะครับนี่คือเกียรติประวัติของน้องโรฮานาเบนเตียอับดุลลอฮ์นะครับขอฝากไว้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์